แล้วก็ นี่สบู่หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะอ่ะขยับลงมานะคะเนื่องด้วยเวลาเรามีจำกัดเนาะตรงนี้นะคะก็จะมีเป็นขนมนะคะหลากหลายเลยมีกากหมู ทุกคน กากหมูกัญชาเนี่ย กากหมูกัญชา แล้วก็ มีรสต้มยำมี รสแซ่บโอ้โห น้ำพริกกากคลุกกันนี่ห้ามพลาดนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยขยับมาตรงนี้ทุกคนมีไอศครีม soft serve ด้วยนะคะนี่ให้ดูตรงนี้ทุกคนนี่นะคะเป็นไอศครีม soft serve นะคะซึ่งใครที่อยากจะทานนะคะไม่ว่าจะเป็นไอศครีม soft serve เป็นกัญชานะคะ แล้วก็ยังมีกระท่อมด้วยหรือว่าจะเป็นแบบ 2 in 1 นะคะในคนเดียวก็ได้ ราคาอยู่ที่ 40 บาทต่อคนเท่านั้นนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้อแฟรนไชส์สามารถที่จะสอบถามได้เลยนะคะราคาแฟรนไชส์จะอยู่ที่ 69,900 บาทเท่านั้นนะคะก็คือครบเลยคือคนวัยภายใน 2 เดือนเท่านั้นนะคะใครสนใจก็สามารถมาสอบถามได้เลยนะคะอ่ะไปต่อนะคะเรามากันที่ชมรมหมอพื้นบ้านและแพทย์แผนไทยจังหวัดพัทลุงนะคะก็มีนะคะสำหรับ สมุนไพรหลากหลายเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะกระท่อมซึ่งวันนี้ก็นำมาเป็นผลิตภัณฑ์ดีๆเยอะแยะเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะน้ำมันนวดสมุนไพร นี่เลยนะคะจะมีส่วนผสมของใบกัญชานะตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้นะคะจะเป็นน้ำมันหอมโปร่งฟ้าจะมีส่วนผสมของ กระท่อมด้วยใช่ไหมคะตัวนี้นี่นะคะขวดหนึ่งแค่150 บาทเท่านั้นแล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะนั้นคือน้ำมันเขียวน้ำมันเขียวมีส่วนผสมของกระท่อมด้วยโชว์นิดนึงค่ะโชว์นิดนึง โชว์ที่กล้องเลยค่ะ ราคาจะอยู่ที่100 เดียวนะคะแล้วก็ยังมีเป็นตัวอื่นๆนะคะที่มีส่วนผสมของ กัญชาแล้วก็กระท่อมให้เลือกซื้อกันมากมายเลยนะคะจาก ชมรมหมอพื้นบ้านคณะแพทย์แผนไทยจังหวัดพัทลุงซึ่งถ้าหมดงานนี้ไปตามไปซื้อได้ที่ไหนคะ เบอร์โทรศัพท์ของหมอชื่อเบอร์อะไรคะ 089 977 6287 นะคะกับหมอสุภชัยนะคะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้โทรกริ้งกรางเข้าไปได้เลยไปต่อค่ะที่วิสาหกิจชุมชนสมุนไพรทุ่งนารีอำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุงค่ะซึ่งนะคะก็ได้นำเป็นสลัดลอยแก้วที่มีส่วนผสมของกระท่อมด้วยตุ๊กตาชิมแล้วอร่อยโดนใจสดชื่นมากนะคะแล้วก็ยังมีเป็น ตัวนี้ด้วย นะคะสมุนไพรฟ้าทลายโจร มี นี่ ชาสมุนไพร นะคะ แล้วก็นี่ตัวนี้สมุนไพรกระท่อมเลยทุกคนบำรุงความดันเบาหวาน บำรุงกำลัง แล้วก็แก้ปวดได้ด้วย นี่นะคะ ทำมาจากกระท่อมเลยตัวนี้นะคะแล้วก็มีชากระท่อม เอาเป็นว่าใครสนใจนะคะสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage ชื่อว่า กลุ่มสมุนไพรไทยทุ่งนารีและอีกหนึ่งแฟนเพจค่ะ ผู้ช่วยณรงค์ชัยสงไข่นะคะสองช่องทางนะ Facebook Fanpage ทุกท่านก็สามารถเข้าไปติดตามและก็สั่งซื้อสินค้าที่มาจากกระท่อมได้เลยนะคะขอบคุณมากเลยไปต่ออีกหนึ่งบูธค่ะบริษัทไร่เพชรตะวันจำกัดนะคะบริษัทไอราดากรุ๊ปเฮลท์แคร์คอสเมติกจำกัดนะคะนี่เลยก็ได้นำนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆมาจัดจำหน่ายเยอะมากแล้วยังช่วยนะคะสำหรับชุมชนด้วยนะคะให้ชาวบ้านในชุมชนเขามีรายได้จากการปลูกกระท่อมและนำใบกระท่อมมาจำหน่ายให้กับทางบริษัทนะคะแล้วก็นี่เลยผลิตภัณฑ์ของเขามีเยอะนะไม่ว่าจะเป็น ชาชงสมุนไพรจากกระท่อม หรือว่าจะเป็น สบู่ค่ะเป็นสบู่รังไหมทองตัวนี้นะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะนี่เลยเป็นกระท่อมรังไหม สามารถที่จะฟอกตัวนะคะแล้วก็หน้าได้เลย ใช้แล้วผิวดีนะคะอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังชื่อว่า Energy Drink นะคะ Energy Drink นะคะตัวนี้เลยนะคะก็มีส่วนผสมของ กระท่อมนะคะซึ่งดื่มและชูกำลังนะคะทำงานได้ดีแบบจัดเต็มมากขึ้นแล้วอีกตัวหนึ่ง น้ำมันกระท่อมทุกคนน้ำมันกระท่อมลักษณะแคปซูลจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่เป็นแคปซูลนะคะสี เหลืองทองแบบนี้เลยนะคะก็จะช่วยบำรุงในเรื่องของ ซ่อมแซมร่างกายต่างๆส่วนที่สึกหรอนะคะนี่เลยวันนี้นะคะทุกบูธนะคะก็มีสินค้าดีๆนะคะที่มาจากกระท่อมนะคะซึ่งเป็นตัว